ยนต์ทุกคน ก่อนอื่นต้องเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม เฮ้ยหนึ่งหัวหนึ่งหัว มาใกล้ๆพี่ดิ โหขนาดเขาเป็นหุ่นยนต์เขายัง กูมาแล้วกูมา ไปทุกคนได้เวลาฮีโร่นี่ เฮ้ยไปนู่นแล้วกูปั๊บปั๊บปั๊บ อย่าโลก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 ไม่โลกไม่โลกครับจุกหลบจุกหลบ เบื่อหุ่นยนต์มากเลยตอนนี้
สวัสดีฮะสวัสดี ผม TitaNate TV กลับมาอีกครั้งกับภาคต่อนะฮะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับแกะน้อยจอมซนนี่ <laughs> วันนี้มันมาละ <laughs> ก็จะมารีวิวปืน SLR นะฮะ ยังไม่ได้รีวิวเลย แล้วก็เป็นเซตน้องแกะนั่นเองอ๋อชอ โดยโหมดที่ผมจะเล่นนะ เป็นเกาะสายรุ้งแล้วก็ เล่น2คนนะฮะ แต่ว่าเราจะไปแค่คนเดียวพอ เฮ้ย ทุกคนผมเพิ่งรู้ว่าคะแนนผมมัน 80,000 ละ <laughs> เจอกันในเกมแล้วกันครับผม ปาร์ตี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ เฮ้ยผมว่าผมอยากลองลงเมืองไอ้อันนี้อยากเป็นเจ้าแห่งกองเรือกาแล็กซี่ น่าจะมีคนลงกับเรานะ เดี๋ยวผมลงตรงที่มันมีตุ๊กตาแล้วกัน ชื่อปั๊บ อ๋อ What? ทุกคนผมว่าผมจะต้องเป็นเจ้าแห่งกาแล็กซี่ให้ได้ทุกคนไปอีกไม่เข็ดว่ะ <laughs> ผมไม่เข็ดทุกคนผมไม่เข็ด เมื่อกี้ผมน่าจะจับ M16 ก่อนอะM4 ก่อนอะโอ้โห ครั้งนี้ไม่ยอมไม่ยอม นายลงไหนเราลงนั่นแหละ เฮ้ยผมเห็น คนแล้วนะ ผมยังไม่มีปืนเลย โอ้จบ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  ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกบอกแล้วพี่ไม่ยอมไอ้น้อง โถ่เอ้ย โถ่เอ้ยคิดว่าจะเจ๋ง โถ่เมื่อกี้กูเกือบตาย <laughs> หลังจากที่ข้า เป็น จักรพรรดิแห่งกาแล็กซี่ศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เพราะว่าข้ามีแค่เจ้าคนเดียวไงล่ะ ไอ้สหาย <laughs> เดี๋ยวข้าต้องลงจากเรือแล้วข้าฝากเจ้าเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เลยนะ มันต้องสูงมันสูงจากพื้นกันไปเดี๋ยวเราจะลงเมืองศักดิ์สิทธิ์นะฮะไป ว้าว ผู้นำแห่งความตายมาแล้ว ไม่มีคนเลย เราต้องหาปืน SLR นะทุกคนเฮ้ย พูดถึงก็เจอเลยอะทุกคนดูดิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮะเชอ ดูดิดูของทอง แล้วก็ดู SLR สิฮะโอ้โห อย่างสวยอะทุกคนดูดิ ต้องแบบนี้ พร้อมแล้วพร้อมที่จะโดนกระทืบอะ เฮ้ยมันขึ้นเป็น สัก คูณ6ก็ได้เฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน เราจะไม่ยอมปล่อยให้เหยื่อ ของแกะ ไอ้น้องน่ารักว่ะ ตอนนี้ก็มีแค่คูณ3นะ
คูณ3ก็ไม่หวั่นแล้วทุกคน ข้างหน้ามีคนไม่ใช่เหรอ เฮ้ยหายไปไหนหายตัวได้เหรอ ไม่นะ เสียงมันมาจากฝั่งนี้ เฮ้ย
ไม่เจอว่ะทุกคนไม่เห็นเลย อันนี้หรือเปล่า เชิบไม่เจอ โดนหลอกว่ะทุกคนโดนหลอกว่ะ เข้าสไลด์ดีกว่า ผมว่าผมก็ไม่น่าจะโดนหลอกเฮ้ยเห็นแล้ว โอ้โห <laughs> โอ้โหผมว่าไม่ควรเล่น SLR แล้วมาตอนนี้โอ้ย โอ้โหไอสัตว์กูยิงตั้งนาน ไอ้เหี้ย เจอกูแต่ นี่ไงนี่ไง มีกันมีกัน ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เปิดตัวอลังการขนาดนี้ ว่ามันคงจะไม่รู้หรอกมั้ง ตอนนี้ตะขอเราหมดแล้วนะ ย้ำตะขอเราหมดแล้ว หายตัวเหี้ย หาไม่เจอคนอยู่ไหนวะเนี่ยข้างหลังเรา นี่ไง เพื่อนก็น่าจะมาตรงเดียวกันป่ะ เอาก่อนเอาก่อนเอาตัวนี้ก่อน ไปได้ละ เฮ้ยเหี้ย เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ทุกคนเห็นปะ <laughs> ผมว่าไม่เฮ้ยผมเห็นท้าย นี่ผมเห็นท้ายแล้ว ก็ของก็ประมาณนี้ครับคนแค่นี้ก็เล่นได้ละ เฮ้ยมีคูณ4ป่ะ ขอบคุณสำหรับอาหารครับเฮ้ยมี airdrop ด้วย เก็บขอ airdrop ด้วยนะครับ ไปนู่นเลยไปนู่นดีกว่า ให้เขางงไงว่า ไม่ก็กูก็จะตามไปเอาข้างนอกกู ยิงทำไมวะเนี่ย เชิบเชิบแต่ผมเอาไอ้ตะขอข้างล่าง ตะขอผมเก็บ12ชิ้นนะ ก็แค่12ชิ้นก็โอเคแล้ว เฮ้ยมีคนยิงเหมือนผมด้วยป่ะทุกคน มันจะมีคนคิดอะไรเหมือนกันขนาดนั้นวะเนี่ย อยู่เมืองนี่นะ แปลว่าเรา มีคนคิดเหมือนเราด้วยเหรอ โถ่มันเป็นหุ่นยนต์เหรอทุกคน ก่อนอื่นมันเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม ต้องทำการยิงก่อนผมจับ MK ดีกว่า MK คูณหนึ่งนะ มันชื่อว่าเบต้าได้เลย เราต้องเห็นดีกันแต่ว่าตอนนี้ข้าขอเข้าวงกัน <laughs> รถข้าทำไมมันขี่ช้าแบบนี้เนี่ย ไปเข้าวงกัน 7 นาฬิกา พ่อแม่ไม่อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ7 นาฬิกา เฮ้ยมัน มีที่วาร์ปข้างในป่ะทุกคน เฮ้ย นี่ไง บอกแล้วอย่าหันตูดให้พี่เฮ้ยอย่าหันหลังให้พี่ เฮ้ยหนึ่งหัวหนึ่งหัว มาใกล้ๆพี่ดิ คิดดูแล้วกันนะฮะ ไม่ใช่หรอกกูก็กลัวมันเหมือนกัน <laughs> ผมมาแล้วมันมาแล้ว ไปทุกคน ได้เวลาฮีโร่นี่ โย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 ไปนู้นแล้วกูเฮ้ยเจ้าปั๊บปั๊บปั๊บอย่าโลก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 ไม่โลกไม่โลก ไม่โลกไม่โลกฟับ จุกหลบจุกหลบ ใครมันกล้ายิงกูเดี๋ยว ได้ล่วงเดี๋ยวได้ล่วง พี่บอกไว้แล้วเดี๋ยวได้ล่วง พี่ว่าพี่เอาเลยดีกว่า กินยาล้างมา เฮ้ยมันตามมาว่ะ ตามมาว่ะคน ข้างหน้ามันมีอะไรสักอย่าง เหมือนมีคน เดี๋ยวผมว่า ขออนุญาต เบื่อหุ่นยนต์มากเลยตอนนี้ ไอ้เหี้ยนี่อย่างมันอะข้ามแล้ว แป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตไอ้นี่ ผมเก็บกดมานานแล้ว ขอเถอะ ข้างหน้าจะข้างหน้ามีคนหนึ่งนะ เราจะเจอสองตีไม่ได้ ไม่ตายโดนหัว ยิงกันแล้วคน เฮ้ย ดาวหนึ่ง เฮ้ยมีคนยิงข้างหลัง ดาว ผมต้องเก็บลูกกระสุนปืน โอเคเกือบตายผมเกือบตาย เฮ้ย ฝั่งนี้มีคนยิงนะ เห็นละ โดนหัวหนึ่ง ดาวหนึ่ง ผมต้องให้มันล่อนะ ตาย ตึงเหรอคนตึงเหรอตึงเหรอ ต้องรีบเข้าวงนะครับวงแรงอันนี้ ไม่โดน ไม่โดน4คนแล้ว4คนนะ ข้างหน้ามีคนนะ เขาบิน เขาบินเหรอ เฮ้ยอ้าว เป็นไม่เท่าไหร่อะครับ นี่บินแล้วก็TitaNate TV ก็ เก่งอยู่นะเนี่ย <laughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ตึงมากๆเลยเนาะ เมื่อกี้เม้มปากเลยเกือบโดนละเกือบโดนละมันไม่มีสัญญาณขึ้นว่า มีการบินเข้ามานะเพราะว่าเรากดสโมก ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะขอสัก100ไลค์ <laughs> ไม่ถึงเอาสัก10ไลค์ก็พอนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ให้ในวีก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ลาก่อนลาก่อน